นายกเผยรอคำสั่งทางการดีกว่าปมตั้งวิษณุนั่งที่ปรึกษาสลค.นายกเผยรอคำสั่งอย่างเป็นทางการดีกว่าปมตั้งวิษณุนั่งที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการนายกด้านเลขาคณะรัฐมนตรี ระบุยังไม่เห็นหนังสือแต่งตั้งนางณจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.จะต้องมานั่งทำงานประจำที่ทำเนียบรัฐบาลหรือไม่ว่าตนยังไม่ทราบยังไม่เห็นหนังสือคำสั่ง ส่วนตำแหน่งนี้จะต้องนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อเห็นชอบหรือไม่นางณจารีว่าต้องดูว่านายกรัฐมนตรีใช้กฎหมายมาตราอะไรแต่งตั้งนายวิษณุแต่ตนเองยังไม่เห็นคำสั่งพร้อมกับระบุว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการตั้งที่ปรึกษาสลค.แต่อย่างใดและยังไม่เคยเห็นซึ่งตนจะพบกับนายกรัฐมนตรีในเวลา 9:30 น.ส่วนได้มีการพูดคุยกับนายวิษณุหรือไม่นางณจารีกล่าวว่าคุยกับนายวิษณุเป็นเรื่องปกติที่ท่านจะมาเป็นที่ปรึกษาก็มีการพูดคุยกันบ้างแต่ยังไม่เห็นคำสั่งซึ่งยังไม่แน่ใจว่านายกรัฐมนตรีให้ทำตำแหน่งอะไร ส่วนอำนาจหน้าที่ของที่ปรึกษาสลค.นางณจารีกล่าวว่าเป็นการให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีจะมอบหมายงานให้ทำอะไร และเมื่อถามว่าตำแหน่งที่ปรึกษาเข้าสลค.สามารถดูวาระก่อนเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้หรือไม่ นางณจารียอมรับว่าเป็นไปได้ ส่วนจะเหมือนกับตำแหน่งเลขาครม.หรือไม่นั้นนางณจารีกล่าวว่าท่านอยู่สูงกว่านั้นไหมคะขณะเดียวกันตำแหน่งนี้มีเงินเดือนหรือไม่ก็จะต้องดูในคำสั่งว่าใช้กฎหมายอะไรในการแต่งตั้งพร้อมย้ำว่ายังไม่เห็นคำสั่งจริงๆก่อนจะกล่าวว่าหากเป็นไปตามข่าวต้องดูว่าเป็นตำแหน่งข้าราชการการเมืองหรือไม่นางณจารียังกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญคดีนายเศรษฐาถูก 40 สว ร้องแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีว่าโดยหลักเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วเกี่ยวข้องกับการเลือกรัฐมนตรีก็ต้องมีการให้ข้อมูลคำชี้แจงต่างๆในประเด็นที่ศาลถามมาโดยขณะนี้เตรียมไว้เยอะแล้วและมีความมั่นใจส่วนจะขอคำแนะนำจากนายวิษณุหรือไม่หากนายกมอบหมายแบบนั้นก็ต้องทำส่วนจะต้องเป็นพยานในคดีดังกล่าวหรือไม่ก็ขึ้นอายุกับศาลรัฐธรรมนูญและหากต้องไปชี้แจงตนก็พร้อมเพราะประเด็นต่างๆตนสามารถตอบได้ทั้งหมดแต่ขณะนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากอยู่ระหว่างการทำคำชี้แจงและยืนยันว่าสลค.ตรวจสอบถูกต้องเราทำแบบนี้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2560 บังคับใช้ ส่วนจะขอขยายเวลาการทำคำชี้แจงออกไปหรือไม่นางณจารีระบุไม่สามารถตอบได้เนื่องจากยังไม่เห็นหนังสือจากศาลรัฐธรรมนูญเข้าใจว่าหนังสือจะมาที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแต่ในส่วนสลค.มีการจัดทำเรียบร้อยแล้ว ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่าเดี๋ยวรอคำสั่งอย่างเป็นทางการดีกว่าเมื่อถามย้ำว่าตอนที่ทาบทามนายวิษณุเข้ามาก็ไม่มีการปฏิเสธ และจะเข้ามาช่วยงานด้านไหนนายกรัฐมนตรีย้ำคำตอบเดิมคือเดี๋ยวรอคำสั่งอย่างเป็นทางการดีกว่า